มีทีวีจอแบนเครื่องใหม่อยู่สองเครื่อง และเครื่องไหนที่เป็นดิจิตอลในตัวล่ะ มันดูยังไง ไปดูกันครับ ขั้นตอนแรกเราต้องเปลี่ยนช่องทีวีก่อนนะครับ ให้เป็นช่องทีวีธรรมดาก่อนนะครับผมอ่าใช้รีโมทเปลี่ยนได้เลยนะครับ เอ วี ไม่ใช่ เอช ดี เอ็ม ไอ ไม่ใช่ เป็นช่องทีวีนะครับอ่าตัวอีกเครื่องหนึ่งก็เปลี่ยนเหมือนกัน อ่าเปลี่ยนเลยนะครับ
Just plug in the antenna
เปลี่ยนช่องเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปก็เสียบเสาอากาศดูนะครับ โดยที่ทีวีเครื่องไหนเนี่ยที่มีกล่องในตัวเนี่ยเสียบแค่เสาอย่างเดียวก็ดูได้แล้วนะครับ มาดูเครื่องที่หนึ่งกันดีกว่า เสียบเสาอากาศเข้าไป
Every direction. Scan the
ดูไม่ได้ เครื่องนี้ดูไม่ได้ต้องซื้อกล่องไปเพิ่มนะครับ มาเรามาดูอีกเครื่องหนึ่งกันดูดีกว่า มาดูเครื่องนี้กันนะครับ ดูได้นะครับผมอ่ามันดูยังไง มาดูนี่ครับผมอ่าผมขอถอดปลั๊กเอายกทีวีไปดูใกล้ๆนะครับอ่าความลับมันอยู่ที่หลังทีวีนี่นะครับผมนี่ตรงนี้เลย ตรงนี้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 อ่าเครื่องไหนที่ไปดูได้นะครับ จะมีตราสัญลักษณ์แบบนี้นะตาครุฑแบบนี้เลย ถ้าเครื่องไหนมีตราสัญลักษณ์แบบนี้แสดงว่าเป็นทีวีที่มีกล่องดิจิตอลในตัว ซื้อแค่เสาอากาศก็ดูได้แล้วนะครับ แต่ถ้าไม่มีต้องซื้อกล่องไปเพิ่มนะครับ สำหรับทีวีเครื่องแรกนี้ต้องซื้อกล่องดิจิตอลไปด้วยนะครับอ่าซื้อกล่องและก็ซื้อเสาอากาศถึงจะรับชมช่องรายการได้นะครับ แต่ถ้ามีสติกเกอร์แบบเมื่อกี้นี้ ซื้อแค่เสาอากาศก็พอนะครับ วิธีมันก็ง่ายๆ แค่นี้